การใส่สูทอาจจะไม่ได้เหมาะกับเรา สูทต้องเป๊ะ มันมีเรื่องอื่นๆอีก ถ้าใครลองมาหลายวิธีแล้ว แล้วมันไม่ใช่ตัวเองเลยหรือมันต้องแบบอื้อหือก็ฉันเป็นคนอย่างเงี้ยกูบอกได้เลย อันเนี้ยง่ายกว่า และถ้าใช้วิธี
แบบที่เราเคยได้ยินกันนั่นก็คือแต่งตัวให้รู้สึกเป็นพวกเดียวกัน เช่น สวยพรีเมียมดูแพง แต่วิธีแบบนี้ต่อให้เราแต่งแล้วดูเนียนก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งรู้สึกว่าเราเป็นพวกเดียวกัน แต่วิธีที่ครูจะให้คืออีกฝั่งหนึ่งจะว้าว และมองคุณว่าดูแพง คือยอมจ่ายเงิน พูดง่ายๆ มองเราเป็นแรงบันดาลใจหรือไอดอลของเขานั่นเอง
พระเอกในชีวิตจริงนะคะ ที่เขาก็ไปเรียนปรับลุคเขาก็ต้องพัฒนาตัวเองอะเข้าใจใช่ไหมเขาต้องเป็นเจจนชาธุรกิจ ความรู้เขาก็ต้องเติม แต่วันนี้มีวิธีที่ง่ายกว่านั้น เพราะการพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อให้คนอื่นยอมรับนับถือบางทีเราไม่ใช่ตัวเองฝืนบางทีเรารู้สึกได้เขามาเป็นเพื่อนเรามารู้จักอะไรอย่างนี้ ให้เขายอมรับนับถือด้วยการต้องแต่งตัวแบบเขาขนาดนั้นแล้วมันก็ฝืนมากๆ วิธีที่ง่ายกว่ากันเยอะ และมีพลังมากกว่า เพราะเราไม่ต้องเปลี่ยนตัวเองเพื่อพยายามทำให้ใครชอบเราทำให้คนอื่นนับถือเรา แต่เราไม่เคยนับถือตัวเอง ไม่ได้ยอมรับตัวเองก่อน เช่น เปลี่ยนจุดแข็งที่คนเหล่านั้นฮะเขาไม่มีแต่เขายอมเขาอยากมีแบบเราจำฉากหนึ่งที่เสคณินบอกได้ไหมตอนที่พระเอกไปนั่งฟังงานสัมมนาฟรีอะนะแล้วเสคณินก็ขึ้นเวทีบอกว่าถ้าจะขายของให้เขาเนี่ยคุณจะขายอะไร แล้วทุกคนก็พยายามตอบขายของถูกขายนั่นขายนี่แล้วมีคำหนึ่งที่เขาพูดขึ้นมาว่าเงินอยู่ในอากาศถ้าใครเจอปัญหาก็สามารถจับเงินได้ แล้วมีประโยคนึงที่เขาพูดขึ้นมาว่าอะไรคะแล้วคุณอะจะให้ผมยอมซื้ออะยอมซื้อสินค้าคุณอะคุณมีอะไรที่ผมไม่มีล่ะ ประโยคนี้แพงมากนะ เพราะมันใช้ได้ในชีวิตจริง คุณไม่ได้อยู่ในสถานะที่จะต้องแต่งเพื่อไปเป็นพยายามเป็นตัวเขา เป็นพวกเดียวกับเขา เขาเห็นเราแต่ง เฮ้ยแต่งแบบนี้เขาอยากแต่งแบบเราอะแต่แต่งไม่ได้อะเขายอมจ่ายเงินนะถ้าเรื่องแต่งตัวนะใครมาใช้เรื่องนี้เป็นนะ คุณไม่ต้องพยายามฝืนแต่งตัวเป็นคนอื่นเลย ไม่ต้องไล่ล่าลูกค้ากลุ่มนี้เลย แต่เขาจะยอมจ่ายเงินยอมสยบอะโดยที่เราไม่ต้องไปพยายามอะไรเยอะอะถ้าเราแต่งตัวมีสองแบบ แต่งในแบบที่เขาอยากแต่งมากแต่เขาแต่งไม่ได้ อันนี้แบบที่หนึ่งกับสองตัวเพื่อโชว์ในสิ่งที่เขาอยากมีแต่เขามีไม่ได้ ต้องไม่มีและให้ยอมจ่ายเงินด้วยนะครูก็เพิ่งเจอใส่แขนกุดไม่ได้เลย ใส่สั้นไม่ได้เลย วันที่จะต้องใส่ได้คือวันที่ไม่ออกไปเจอใคร พอเขาเห็นเราลงสื่อโห คนคนนึงได้แต่งในแบบที่เขาอยากแต่งอะแต่เขาแต่งไม่ได้อะทุกคนนะ กลับไปที่ตัวอย่างของคนทำออนไลน์ที่ประสบความสำเร็จ บางคนใส่มาแค่เสื้อยืดอะแต่ใส่ไม่ได้ แต่เรามีคนที่สำเร็จในออนไลน์นะ ใช้วิธีนี้กลุ่มลูกค้าเขาเป็นคนรวยหมดเลย ระดับพรีเมียม มหาเศรษฐีระดับประเทศหมดเลย ใส่เสื้อโชว์กล้าม โชว์จุดเด่นของตัวเอง ไม่ต้องไปพยายามเปลี่ยนเอาใจคนอื่น แต่รู้ว่าตัวเองมีของดีในตัวแล้วดึงออกมา คนเหล่านี้ ทำยังไงอะเห็นไหมยอมจ่ายเงินทำยังไงให้ได้กล้ามแบบนี้ ทำยังไงให้ได้หุ่นแบบนี้ทำยังไงให้ได้ผิวแบบนี้ทำยังไงให้ได้มีไลฟ์สไตล์ในการแต่งตัวแบบนี้แล้วมีจุดขายของเราได้ค่ะ แต่งตัวเป็นตัวเอง ได้โดยอะไรรู้จุดแข็งแล้วดึงมันออกมาจากการแต่งตัวโชว์ตรงนั้นเลย อย่างภูมิใจและมั่นใจคนเหล่านี้เขาว้าวเราอะ เพราะเขาอยากได้แต่เขาไม่ได้ อยากมีแต่ไม่มี แต่เราไม่เคยเห็นค่าสิ่งที่เรามีไง ว่าเออมัวแต่ไปว้าวคนอื่นอะไปส่องคนอื่นอะแต่จริงข้อดีในตัวเองจุดแข็งของตัวเองการแต่งตัวในแบบของตัวเอง มันว้าวคนอื่นในขนาดนั้นเลยนะต้องไม่มีและให้ยอมจ่ายเงินด้วยนะ
และสาวๆล่ะคะคิดว่ามีจุดไหนที่ว้าว